ทุกวันนี้เนี่ยลุงภูมิใจมากที่สุดที่พอสร้างอาชีพให้เรามาพอลุงทำตั้งแต่ลุงยังไม่เกิดทำตามบรรพบุรุษมาเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบันที่ลุงทำอยู่เนี่ยเสียดายลุงยังคิดว่าถ้าต่อไปถ้ารุ่นลุงขึ้นไม่ได้ลุงขึ้นไม่ไหวแล้วก็จะไม่มีคนสานต่อมันเป็นอาชีพที่ดีที่สุดเลยแหละในชีวิตลุงนะแต่กลับถูกมองข้ามไป เช้าเนี้ยประมาณ6 โมงลุงไปคืนตาลมาคืนตาลลูกเอาทลายตาลมาเอาลูกตาลมาเพื่อจะเชาะตอนเช้าเอาเตาในไส้ถุงไส้อะไรเสร็จแม่บ้านก็ไปค่ายพอแม่บ้านออกจากบ้านเราก็เตรียมตัวออกจากบ้านอีกไปอีกรอบนึงคือไปคืนเอาน้ำตาลมาสองเวลาเช้ากับเย็นน้ำตาลเนี่ยเราต้องคืนเย็นแล้วเช้าไปปลดเย็นเนี่ยเราคืนไปแขวนพอเช้าเราก็ไปปลดลงมาพอเย็นก็คืนไปแขวนอีกคืออย่างเงี้ยทุกวัน ถ้าเราไม่ทำไอ้สมบัติที่พอเขาสร้างมาที่เขาปลูกฝังเรามาเนี่ยมันก็จะหายไปเรื่อยมันเป็นอาชีพเสริมที่ดีที่สุดปุ๋ยเราไม่ต้องใส่ตาลนี่ไม่ต้องถึงเวลามันออกผลผลิตของมันเองคล้ายๆมะพร้าวไอ้พวกเนี้ย ถ้าพันเบาหน่อยมันก็ประมาณ10 ถึง 12ถ้าหนักหน่อยก็15 ปีขึ้นไปกว่าจะได้ผลผลิตออกต้นเล็กๆเราสามารถเอาใบมันมาทำหลังคาทำฝ้าคือทำกระต๊อบเราได้สบายพอมันโตขึ้นได้ผลผลิตเราก็เอาลูกมันมาชอบเอาเต้าลูกแก่ก็ให้มันสุกเอามาทำขนมหัวลูกอ่อนก็สามารถแกงได้อะไรได้หมดเลี้ยงอาชีพเราได้สบายน้ำตาลสดนี่เราก็เอามาสามารถมาเคี่ยวเป็นน้ำตาลปึกน้ำตาลสดต้มให้หอมแล้วก็ใส่ขวดขายได้ทำได้หลายอย่างไม้ต้นตาลเนี่ยคือถ้ามันสูงเกินความสามารถที่เราจะขึ้นที่เราจะใช้ผลประโยชน์มันได้ก็คือสิ่งสุดท้ายก็คือเอามาตัดเอามาทำบ้านทำสิ่งปลูกสร้างยอดมันนะยอดอ่อนมันนะแกงได้ไม่มันยอดมะพร้าวเลยแกงปลาแกงขั่วแกงกะทิได้ทุกอย่างขนมตาลเนี่ยในน้องข้าวนี่มีอยู่สองเจ้าคือของลุงเจ้านึงกับห้องน้องสาวเนี่ยเจ้านึงขนมตาลเนี่ยมันทำยากขั้นตอนมันเยอะก็เริ่มเช้าเนี่ยเราต้องไปแหละเพื่อจะเอาลูกตาลสุกมาทำขนมที่มันตกลงมาเองเราจะไปตัดมาว่าเอามาบ่มให้มันสุกแล้วก็เอามายี่เอาเนื้อใช้ไม่ได้ขัดเอาลูกที่งอมที่สุดมาปอกเปลือกยีแยกเนื้อในเส้นใยของลูกตาลเนี่ยมันจะมีเนื้อตาลเกาะสีเหลืองๆอยู่เราก็เอามายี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 จนเนื้อมันยดลงเราก็เอาไปกรองตะแกรงก้อนเพื่อแยกเส้นใยที่เรายีลงไปปนกับเนื้อเราก็เอาไปห่อผ้าดิบก้อนที่จะห่อผ้าดิบนี้ต้องใช้เกลือโรยไปก่อนเพื่อว่าจะไม่ให้มันคืนคือไม่ความมาคมแล้วก็ไปห่อผ้าแขวนทิ้งไว้อีกหนึ่งคืนเพื่อจะให้น้ำมันยดให้แห้งให้เลือดแต่เนื้ออย่างเดียวจะเอาเนื้อในผ้าเนื้อตัวนั้นละเอามาทำขนมส่วนผสมมันก็จะมีแป้งน้ำตาลกะทิกวนให้เข้ากันพอกวนเข้ากันดีเสร็จปุ๊บต้องตากแดดอีกประมาณ2-4 ชั่วโมงเนื้อตาลนะมันจะมียีสต์ของมันในตัวมันจะเริ่มขึ้นละฟูขึ้นถึงเวลาที่เราจะเอาไปยอดได้แล้วก็นึ่งแล้วก็เอามาขายใส่กล่องขายร้านในชุมชนนี่แหละเข้าออกไปตั้งร้านขายกันก็จะมีคนในน้องข้าวเนี่ยแหละทำอยู่ก็รุ่นหลายๆก็ลุงมั่งแกก็ลุงมั่งเนี่ย ทำกันอยู่แล้วก็เข้าก็ไปดับไอ้น้ำตาลสดนั่นแหละมาต้มเองต้มแล้วก็เอาไปตั้งขายข้างถนนทุกวันนี้เนี่ยลุงภูมิใจมากที่สุดที่พอสร้างอาชีพให้เรามา เนี่ยจะได้ลุงยังคิดว่าถ้าต่อไปถ้ารุ่นลุงขึ้นไม่ได้ลุงขึ้นไม่ไหวแล้วเนี่ยก็จะไม่มีคนสานต่อมันมองดูว่าถ้าคนรุ่นหลังหยุดอาชีพได้นะถ้าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไม่ต้องใช้ไม้พาดขึ้นแบบที่ลุงขึ้นอยู่ทุกวันเนี่ยถ้ามันใช้สิ่งอื่นได้ที่ว่าขึ้นไปได้นะรุ่นหลังไม่แน่อาจจะทำได้มันก็จะกลายเป็นอาชีพที่ยั่งยืนมันหารายได้เข้าครอบครัวได้ยั่งง่ายๆเลยก็อยากให้มันหยอดกลับมานะมัน วัฒนธรรมเก่าๆมันจะได้อยู่